เย็นนี้จะถ่ายรูป
Uni จะถ่ายรูป แม่หมูบอกลูกๆว่า ถึงเวลาที่ลูกต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตนเองแล้ว ในที่สุดบ้านอิฐก็สร้างเสร็จ แม้ว่าจะช้าที่สุดก็ตาม หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่หน้าบ้านไม้ จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้า แล้วเป่าออกมา ปุ้ง
I am Uni.
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตู่กับพี่ Uni จะมาทำอะไรกันเอ่ย
ตาเย็นนี้จะถ่ายรูป
Uni จะถ่ายรูป อัดคลิปเรื่องอะไรคะ
อาทิตย์เรื่องหมูสามตัว
อ๋อ ลูกหมู3 ตัว
แม่อ่านคนเดียวนะ เดี๋ยวจะคลิปนะ
Uni เป็นคนถ่ายคลิปนะวันนี้ โอเค แม่หมูตัวหนึ่งมีลูกหมู3ตัว เธอเลี้ยงดูลูกๆอย่างดี จนลูกหมูทั้ง3เติบโต วันหนึ่งแม่หมูบอกลูกๆว่า ถึงเวลาที่ลูกต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตนเองแล้ว ลูกหมู3ตัวจึงพากันออกเดินทางสร้างบ้านของตน ลูกหมูตัวที่1ใช้ฟางสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้ง่ายที่สุด ลูกหมูตัวที่2เลือกใช้ไม้สร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้สวยที่สุด ลูกหมูตัวที่3เลือกใช้อิฐสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะได้บ้านที่แข็งแรงที่สุด ลูกหมูตัวที่1สร้างบ้านฟางเสร็จก่อนใคร โดยใช้เวลาไม่นานนัก ในเวลาต่อมาลูกหมูตัวที่2ก็สร้างบ้านไม้เสร็จเช่นกัน ขณะที่ลูกหมูตัวที่3ยังคงก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อนอย่างขยันขันแข็งและอดทน ในที่สุดบ้านอิฐก็สร้างเสร็จ แม้ว่าจะช้าที่สุดก็ตาม วันหนึ่งหมาป่าเกเรเดินผ่านหน้าบ้านของลูกหมู3ตัว มันหยุดอยู่ที่หน้าบ้านฟาง สูดลมหายใจเข้า แล้วเป่าออกมา บ้านฟางปลิวกระจายไปหมด ลูกหมูตัวที่1ต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่บ้านไม้ หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่หน้าบ้านไม้ จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้า แล้วเป่าออกมา ปุ้ง บ้านไม้ปลิวกระจายไปเช่นกัน ลูกหมูทั้งสองตัวต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่บ้านอิฐ หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่หน้าบ้านอิฐ จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้า แล้วเป่าออกมาแต่บ้านอิฐช่างแข็งแรงเสียจริง หมาป่าเป่าอีกหลายครั้ง บ้านอิฐก็ยังไม่พัง หมาป่าจึงตัดสินใจปีนเข้าทางปล่องควัน หวังว่าจะได้กินลูกหมูทั้ง3ตัว ลูกหมูทั้งสามช่วยกันต้มน้ำหม้อใหญ่เตรียมเอาไว้ เมื่อหมาป่าตกลงมาจากปล่องควัน ก็ตกลงไปในหม้อน้ำที่กำลังเดือด หมาป่าร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วรีบกระโดดหนีไป ไม่กล้ากลับมาอีกเลย ลูกหมูสามตัวจึงอยู่ด้วยกันในบ้านอิฐอย่างมีความสุข ลูกหมูสามตัว Uni ชอบตัวไหนคะ ชอบทุกตัวเลยเหรอ แล้วตัวไหนแข็งแรงที่สุดคะ บ้านอันไหนแข็งแรงที่สุด
ที่เป็นเทียก้อนค่ะ
ฮะ
ที่เป็นเทียก้อนเทียก้อนเทียก้อน
อ๋อ ที่เป็นทีละก้อนเหรอ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ Uni ลาไปก่อนนะคะ
กดติดตามช่องไอแอมนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ